สวัสดีค่ะมิตรรักแฟนบอลทุกท่านทีเด็ดบอลเต็งวันนี้แบรสต์พบกับแร็งส์แข่งเวลา 3 ทุ่มตรง เจ้าบ้านแบรสต์นะคะ แข่งไป 12 ชนะ 2 เสมอ 3 แพ้ 7 ได้ 14 เสีย 26 แต้ม 9 ต้องการแต้มสุดๆ เพื่ออยู่รอด เกมล่าสุดบุกไปชนะไกลมองฟุตไป 3-1 กำลังใจน่าจะมาแล้วนะคะ อย่างไรก็ตามในส่วนของเกมรุก เทียบกับปีก่อนหน้าความเฉียบคมหายไปพอสมควรเลยนะคะ ส่วนทางด้านทีมเยือนแร็งส์แข่งไป 12 ชนะ 2 เสมอ 6 แพ้ 4 ได้ 14 เสีย 20 แต้ม 12 เริ่มจะส่งสัญญาณฟื้นหลังไม่แพ้ใครมา 4 เกม ผลงาน 3 เกมหลังสุด หลังเสมอบอลฟอร์มดีอย่างเปเอเชและลอริยอง เกมล่าสุดก็เปิดบ้านเอาชนะโอเซไปได้ 2-1 ที่พวกเขาได้ อิโตะและบาโลกุลทำคนละประตู นัดนี้น่าจะสู้กันได้สนุกอย่างแน่นอน เรทราคาเปิดมา เสมอฟันธงนัดนี้วางบอลแรงรับทรัพย์และกินเต็มแน่นอนนะจ๊ะ